สวัสดีน้องแมนขอรับสวัสดีขอรับ กำลังล้างขวดนมให้ลูกสาวอยู่ว่างๆก็เลยมา <chuckles> เลยลองขึ้นดูเวลานี้ซิจะมีคนมาดูไหมนี่ อืม น้องแมนทำอะไรอยู่เอ่ยสบายดีไหมไม่เจอกันนานเลยนะ ไม่เจอกันนานเลย ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อพี่นิโคพี่นิโคไทยสวัสดีค่ะขอบคุณสติกเกอร์นะครับผม โอ๊ย อ่านคอมเมนต์ไปง่วงไป เพิ่งกินยาทุกคนแล้วง่วงมากเลย <chuckles> กำลังล้างขวดนมว่างพอดี ลูกสาวอยู่กับคุณย่าก็เลย ถือโอกาสมาลองไลฟ์ดูซิเผื่อจะมีคนเข้ามาดูและกดติดตามเด้ออย่าลืมเด้อ <chuckles> ช่วงนี้ที่นี่เขากำลัง มีอะไรนะ เทศกาลอีสเตอร์นะคะทุกคนเทศกาลอีสเตอร์ที่ต่างประเทศอะนะคะ เป็นมันจะเป็นเทศกาลเกี่ยวกับศาสนาคริสต์นะคะ เป็นวันรำลึกถึง วันที่พระเจ้าเยซู สิ้นพระชนม์แล้วก็ฟื้นคืนชีพนะคะทุกคนประมาณนี้แหละนะ ไปอ่านมาคร่าวๆ อ่านเยอะไม่ได้ <chuckles> เดี๋ยวจำไม่ได้ เขาก็จะมีแบบว่าการที่บ้านเรานะ เขาก่อนจะถึงวันอีสเตอร์ใช่ไหมประมาณวันหนึ่งเนาะเขาก็จะมีแบบว่า ทุกคนในเกือบทุกหมู่บ้านเกือบทุกบ้านนะคะเขาก็จะออกมา เดินสวดมนต์ ที่ถนน น่าจะเดินไปที่โบสถ์นะคะเขาก็จะเดินสวดมนต์ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อรำลึกถึงพระเยซูคริสต์นะคะ แล้วเขาก็มีเอาน้ำนะคะทุกคน มีเอาน้ำแบบว่า ไปเรียกว่าไงนะไปพรม พระเยซูเหมือนกันนะคะคล้ายๆสงกรานต์ไทยบ้านเราเนาะ เออแล้ววันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งของเทศกาลเขาก็คือเขาจะเอาน้ำนะคะ มารดน้ำ รดน้ำดำหัวให้ผู้หญิง เขาจะเอาน้ำนะคะมาแบบ มาพรมทุกคนมาพรมให้ผู้หญิงนะคะถ้าบ้านเราก็จะเรียกรดน้ำดำหัวประมาณนั้นแหละ รดน้ำดำหัวให้ผู้หญิงแล้วก็เขาก็จะอวยพรให้ผู้หญิงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงให้ผู้หญิงเป็นวันที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะน่าจะวันนี้แหละ แต่ว่าที่บ้านเรายังไม่มีใครมานะคะเพราะวันนี้ต้องเป็นวันรดน้ำผู้หญิง พี่โจสายลุยสวัสดีค่ะทำกับข้าวทำไมไม่ใส่ถุงมือครับ ไม่อยากใส่อะค่ะ ทอมมี่ทอมมี่สโลวาเกีย greeting from Slovakia. I'm just stopping by to spread some love and positivity also to hit the like. Thank you, thank you for like and subscribe my channel นะ so I can help with the have a blessed day. Thank you, thank you. Nice to see you, nice to see you นะ เจอคนอยู่สโลวาเกียเหมือนกันนะคะทุกคนนี่ โลกมันกลมนะโลกมันกลม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อทุกคนค่ะลองมาไลฟ์เวลานี้ พี่ผาแดงนางอายบ่มีไผมาผมมาให้กำลังใจได้ครับผมขอบคุณจ้าพี่ผาแดงขอบคุณมากๆเด้อ มามามาทุมือมาทุรอบละอ้าย เห็นคู่มือเห็นคู่รอบ ฮักแพงฮักแพง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเดะนี่แต่เช้าๆแม่ย่านำคุณผู้ชายนำลูกเขาเฮ็ดเบิดแล้ว ฉันตื่นมาก็ทำกับข้าวให้ลูกกินแต่ว่าลูกไม่กินกับข้าวเรานะวันเนี้ยนางเบื่อกับข้าวเรานางไปกิน นางได้แฮมจากคุณย่านะนางเลยกิน ประเด็นนางเลยลืมกับข้าวลืมกับข้าวเฮาเลยบัดเนี้ยทุกคน นางลืมกับข้าวหม่าม้าไปแล้วนะคะ นี่แหละก็จะชงนมให้น้องก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ผาแดงนางไอ่นะ เมื่อวานหนูก็ไม่ได้ไลฟ์นะเมื่อวานน่ะไม่รู้ว่าจะมีท่านผู้ชม รอกันว่างหรือเปล่าเนาะเพราะว่า ไปปั่นจักรยานมาแล้วก็ไป บ้านเพื่อนเขานะคะไปปาร์ตี้นี่แหละปาร์ตี้วันอีสเตอร์ทุกคน ปาร์ตี้วันอีสเตอร์บัดเนี่ยก็เป็นได้ว่า ไปประมาณทุ่มกว่าๆทุกคนกลับมาประมาณ3 ทุ่ม เพราะว่าคุณผู้ชายขี้เกียจอยู่ นั่งขี้ขานอยู่ปกตินู่นอาจจะ4-5 ทุ่มหรือไม่ก็จะให้เรานะกลับมาก่อนนะคะ <chuckles> นั่นแหละ เห็นอย่างกินอีกมันเนี่ย ต้องนั่งแล้วแหละต้องนั่งแล้ว ยาเริ่มออกฤทธิ์ทุกคนยาเริ่มออกฤทธิ์ก็จะเริ่มหิวนะทีเนี้ย หาแนวกินก่อน แอปเปิ้ล กินแอปเปิลก่อนทุกคน มาเด้อ สัญญาณมันดีหรือเปล่า มีคนดูอยู่คนหนึ่งหรือว่าโดนตกหรือว่าโดนเตะตกเวทีอีกแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวเข้าดูตัวเองก่อนไม่ได้เลยนะ ช่วงนี้ไม่ไว้ใจยอทอเลย สมัยก่อนไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวทุกคนไม่ได้เอาโทรศัพท์สำรองมาเปิดดูไลฟ์ตัวเองใช่ไหมไอตอนที่มันหมุนๆน่ะ เราบ่รู้ตัวเดะว่ามันหมุน เพราะว่ามันหน้าจอเรามันจะเป็นปกติแต่หน้าจอคนอื่นมันจะเป็นหมุนติ้วๆๆอะนะโอเคอันนี้ไม่เป็นไรปกติดีเดี๋ยวก่อน โบกมือทักทายท่านผู้ชม อันนี้เดินเล่นไปเรื่อยๆก็เป็นช่องสำรองของเราเหมือนกันนะคะ <chuckles> ช่องสำรองทำเก็บไว้ก่อน เออ เพิ่งจะได้นั่งพักกินข้าวกินข้าวก็เป็นกินแบบบ่แซ่บทุกคนวันนี้กินข้าวคลุกกับข้าว ไข่แดง <chuckles> ข้าวไข่แดงไข่แดงประมาณ4 ฟองอะ ที่นี่เขาไม่กินไข่แดงกันนะคะ ผู้ชายก็ไม่กินไข่แดง ทีนี้พอทำอะไรกับไข่ก็เหลือแต่ไข่แดงไว้ให้เรากินทุกคนประมาณ4-5 ฟองได้4-5 ลูกได้ไข่แดงอะนะ <chuckles> นั่นแหละ กินข้าวกับไข่แดงแล้วก็ แฮมนะคะทุกคน เอาแฮมมาเวฟแล้วก็กินกับข้าว แดดออกแล้วทุกคน วันนี้ช่วงเช้าๆจะเป็น ท้องฟ้าอึมครึม แดดออกแป๊บเดียวก็หายแล้ว ไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานแบบว่า แดดออกดีดี เมื่อวานประมาณ10กว่าองศาได้ ไปปั่นจักรยานข้างนอกนะคะ สนุกมาก แต่วันนี้จะเป็นอึมครึม แล้วก็ มีแดดหน่อยๆทุกคน เริ่มแล้วนะ เริ่มที่เป็นแบบว่าดอกไม้เขาแบบว่า ผลิบาน ผลิดอกออกใบเยอะขึ้น เมืองอื่น ดอกไม้เยอะกว่านี้ แต่ว่าเมืองเรานะคะ กำลังเริ่ม ที่ไทยตอนนี้น่าจะ6 โมงเย็นเนาะ6 โมงเย็นแล้วก็จะเข้าทุ่มหนึ่งแล้ว เพราะที่นี่เพิ่งจะเที่ยง เที่ยง 50นะคะ พี่กฤษดาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเข้ามาทักทายนะจ๊ะ ว่าง ว่างก็เลยมาแบบว่า มาเวลานี้อ่ะ <chuckles> ก็มานั่งเมาท์มอยอยู่คนเดียว พี่กฤษดาวันนี้ไปไหนมาเอ่ย ค่อยแปลภาษาอังกฤษกันนะเป็นหนึ่งเด้อ พี่ทัศน์สวัสดีค่ะ พี่ทัศน์สวัสดีนะ ทำอะไรอยู่ครับ นั่งอยู่เฉยๆในตอนเนี้ย ลูกสาวอยู่กับป๊าป๊าอยู่กับคุณย่าไง ก็เลยแบบว่านี่แหละก็เลยมา นี่แหละ เรียกว่าอะไรนะ มานั่งเมาส์นั่งมอยอยู่นะพี่กฤษดา เอ้ยพี่ทัศน์จ๋า ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันเด้อพี่ทัศน์เด้อที่ไม่ลืมกันนะ นั่งกินแอปเปิลอยู่จ้า จะหลับแล้วเนี่ย จริงๆก็คือ มาชงนมให้น้องด้วย Good morning บอก เพิ่งเช้าใช่ไหม ทางนี้บ่ายโมง ทางนี้อีก8 นาทีก็จะบ่ายโมงแล้วนะ Good morning เด้อ Good morning เด้อ สวัสดีตอนบ่ายเรียกว่าอะไร Good afternoon ใช่ไหม ถ้าตอนเย็นจะเป็น <laughs> evening ใช่ไหม Have a good day นะ everyone นะ เดี๋ยวชงนมให้ลูกสาวก่อนจ้า ลูกสาวก็ วนๆ เล่นไปดูการ์ตูนไปนั่นแหละ โอ้ ขอละนาย ถ้าไม่มีค่อยพาดูพาเล่นก็เริ่มแล้ว วนๆดูแต่ทีวี Open Bible English นี่อย่างน้องมาเนี่ย <laughs> ก็ยังตกภาษาอังกฤษอยู่เด้อ การ์ตูนเหมือนมันเป็นช่องการ์ตูนของพี่ทัศน์ ใช่ไหมเป็นช่องการ์ตูนบอก เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์นะ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์สงสัยเขาลืมกันหมดแล้วมั้งเนี่ย ลืมเฮาไปแล้วบอ พี่กิ่งดาว คุณพี่ทำอีหยัง <laughs> กำลังชงนมค่ะ คุณพี่กิ่งดาวนะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ ถ้าว่างๆจะไลฟ์สักวันละ3-4คลิปนั่นแหละ อืม ถามว่าเพิ่งบ่ายโมงเองเหรอ อ้าวเขาถามว่าอย่างนี้เหรอ Open Bible English เนี่ยเหรอ <chuckles> ข้อยก็บ่รู้เนาะ เพิ่งจะบ่ายโมงจ้าทางเนี้ย ห่างจากไทย6 ชั่วโมงนู้นนะ ห่างจากไทย1 ชั่วโมง สวัสดีพี่นัสฮานสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ กำลังจะ นั่งเมาท์มอย นั่งรอทุกคนมาคุยด้วยนี่แหละ <chuckles> นั่งรอทักทายเด้อ นั่งรอทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะ นั่งรอทักทาย นั่งรอให้เขามาสวัสดีนะเออ <chuckles> เหมือนหาเสียงอะนะเออเหมือนคือจั่งหาเสียงนั่นน่ะเออผู้ใดมาก็ยกมือไหว้ผู้ใดมาก็ยกมือไหว้มานั่งหาเสียงสินะอืม <chuckles> อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วนั่นคืออะไรอะไรเอ่ยครับผม น้องนัทานอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ มันคืออะไรเอ่ย โอเค ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากเด้อน่ารักที่สุดเลย น่ารักที่สุดเลยครับ ไปเล่นวันไหลสงกรานต์ที่ไหนไหมนี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วก็จำไม่ได้นะทุกคนนะ อืม จำไม่ได้เดี๋ยวนี้มื้อนี้วันที่20หรือ21นะจำไม่ได้ เดี๋ยวก็จะพาลูกสาวนอนแล้วนะ อยู่ประเทศสโลวาเกียค่ะ ประเทศสโลวาเกียนะคะ อยู่ โอ้ย ชื่อเมืองก็ชื่อเรียกยาวจังเลย เรียกว่าอะไรนะ สปิสกาโนวาวิส สปิสกาโนวาวิสนะครับ เมืองที่เราอยู่ แฮงเหรอ <laughs> ใครจะสู้เพื่อนสาวบ่มี ในโลกนี้ เพื่อนสวยสุด เพื่อนรัก <laughs> ในโลกนี้เพื่อนรักสวยสุดจ้า เพื่อนรักสวยสุด เพราะเพื่อนใช้แอป เลิศ เพื่อนมันเลิศ <laughs> เพื่อนมันเลิศสุดแล้ว <laughs> เธอไปเที่ยวไหนมาแห่งเหนือ เธอไปเลาะไหนมาบ้างเนี่ย เธอไปเลาะไหนมาบ้างเอ่ย เดี๋ยวฉันก็ลงแล้วแหละ เพราะว่าจะพาลูกนอนแล้ว 20 นาทีผ่านไป ไม่ได้ทำอะไรกินเลยวันนี้ ว่าง เห็นลูกสาวอยู่กับป๊าป๊าเขาอยู่กับย่าก็เลยแบบว่า ลองมาแล้วดูหน่อย ให้ใช้คำว่าอะไร ใช้คำว่าอะไรก่อน คำว่าเลาะไม่ได้เหรอ หรือไปเที่ยวอย่างเงี้ยบอกเออเที่ยว โอเค โอเค พี่แซมสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาจากพี่แซมวันนี้ ว่างก็เลยลองมาไลฟ์เวลานี้ดู อยู่ใกล้กับเมืองอะไรครับ อุ้ยถ้าถามว่าอยู่ใกล้กับเมืองอะไรพี่จำไม่ได้หรอกน้อง <laughs> พี่จำไม่ได้ด้วยพี่จำไม่ได้ ทูจ้าพี่แซม พี่จำไม่ได้ เพราะว่าชื่อแต่ละเมืองมันชื่อไม่เหมือนกัน แล้วชื่อมันเรียกยากยาก น้องเฮงสวัสดีครับ จากพี่แซม ชื่อมันเรียกยาก ไปแล้วนะ ทุกคนเดี๋ยวไปแล้วนะคะ นอนต่อ จะไปนอนต่อ โอ้ย พี่ชายทัศน์วันนี้เธอเป็นอะไรเนี่ยหืม3 วันดี4 วันเป็นอะไร เจอกันจ้าเฮงเหนือ bye bye นะคะ bye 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 พี่แซมจ้า bye bye พี่ทัศน์นะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ bye bye คนสวยกินบัวหิมะแซ่บบอกครับ <laughs> คันเก่าบ่คิดว่าบัวหิมะก็มา อยู่นี่ไม่มีบัวหิมะเด้ <laughs> โอเค กินแอปเปิ้ลไปเด้อพี่ไฮด้าเด้อ บ๊ายบาย